ขอเชิญท่านแรกท่านพรชัย วิทยเลิศพันธุ์เชิญครับ
เรียนท่านประธานวุฒิสภาและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน วันนี้ผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาขอร่วมพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของสังคมไทยในการรับมือกับอาชญากรรมทางเพศที่ซับซ้อนและหลากหลายยิ่งขึ้นครับ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงข้อดีของร่างพรบฉบับนี้ที่มีความโดดเด่นหลายประการนะครับประการแรกก็คือการขยายคำนิยามการกระทำชำเราให้ครอบคลุมถึงการกระทำที่หลากหลายยิ่งขึ้นไม่จำกัดเพียงการใช้อวัยวะเพศโดยกำเนิดแต่รวมถึงการใช้อวัยวะอื่นของผู้กระทำหรือวัตถุอื่นใดล่วงล้ำอวัยวะเพศทวารหนักหรือว่าช่องปากของผู้อื่นซึ่งก็รวมถึงอวัยวะเพศจากการผ่าตัดด้วย สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับวิเคราะห์แล้วก็ระบุว่านิยามดังกล่าวนี้ครอบคลุมถึงการกระทำชำเราโดยผู้กระทำและผู้ถูกกระทำทุกเพศสภาพถึง สิบห้า รูปแบบ โดยนี่คือการคุ้มครองสิทธิของผู้มีความหลากหลายทางเพศอย่างเป็นรูปธรรมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในสังคมไทยครับ ประการที่สองการยกระดับการคุกคามทางเพศจากความผิดลหุโทษหรือว่าเป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญมาเป็นความผิดอาญาอย่างชัดเจนพร้อมกำหนดบทนิยามที่ครอบคลุมการกระทำหลากหลายรูปแบบทั้งกายวาจาการส่งเสียงกิริยาท่าทางการติดต่อสื่อสารการเฝ้าดูการติดตามรังควานและที่สำคัญคือการกระทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งก็สอดรับกับสภาพสังคมปัจจุบันเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้นะครับกฎหมายก็ยังได้เพิ่มมาตรการเพื่อความปลอดภัยคล้ายกับ restraining order หรือว่ากฎหมายที่มีคำสั่งควบคุมชั่วคราวในต่างประเทศโดยให้อำนาจศาลสั่งให้ผู้กระทำผิดหรือแม้แต่ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเช่น Facebook ไลน์ หรือว่า TikTok หยุดการเผยแพร่ภาพหรือว่าวิดีโอของผู้เสียหายได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุดและมีบทกำหนดโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งศาลครับที่สำคัญคือมีการเพิ่มโทษในกรณีที่เป็นเหตุฉกรรจ์เช่นการคุกคามทางเพศในที่สาธารณะ ผู้ถูกละเมิดที่เป็นเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีหรือกรณีผู้มีอำนาจกระทำต่อผู้อยู่ภายใต้บังคับบัญชาอันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าสังคมจะไม่ยอมรับการกระทำเหล่านี้ครับ แต่กฎหมายนี้ก็ยังมีช่องว่างและความท้าทายครับแม้จะมีข้อดีมากมายแต่ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ยังมีช่องว่างที่อาจจะทำให้ผู้เสียหายไม่ได้รับการคุ้มครองอย่างทันท่วงทีหรือไม่ครอบคลุมพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบันผมขออนุญาตยกตัวอย่างสี่กรณีเพื่อให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ กรณีแรกอันนี้เป็นชื่อเป็นนามสมมุตินะครับนางสาวเกรซนักแสดงสาวถูกอดีตแฟนหนุ่มนำคลิปทางเพศส่วนตัวที่เคยถ่ายไว้ขณะคบกันส่งให้บริษัทต้นสังกัดส่งให้ครอบครัวและเพื่อนร่วมวงการผ่านไลน์นิรนามเพื่อแก้แค้น การกระทำนี้สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงและสภาพจิตใจของเธออย่างรุนแรงจนเกือบคิดสั้น เธอพยายามจะร้องขอคำสั่งศาลให้ระงับการเผยแพร่คลิปดังกล่าว แต่กว่าคดีจะเข้าสู่ศาลและมีคำสั่งได้ก็ใช้เวลาถึง สาม เดือน ซึ่งความเสียหายแก่ชีวิตเธอก็เกินเยียวยาแล้ว ปัญหานี้นะครับ กรณี revenge porn อย่างนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ ไม่ได้ทำเพื่อการค้าและมักเป็นคลิปที่ถ่ายด้วยความยินยอมตั้งแต่แรกทำให้พรบคอมในปัจจุบันและแม้แต่ร่างพรบใหม่นี้ก็ยังไม่สามารถเอาผิดได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที การออกคำสั่งห้ามเผยแพร่ที่ล่าช้าจนเกินไปทำให้ผู้เสียหายต้องเผชิญกับความเสียหายจนชีวิตป่นปี้ไปแล้วครับ การแก้ไขควรศึกษาแนวทางจากต่างประเทศที่ให้ผู้ร้องร้องต่อศาลได้โดยตรง เพื่อใช้อำนาจศาลออกคำสั่งห้ามเผยแพร่ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกที่มีการแจ้งความ รวมถึงเพิ่มนิยามของ revenge porn และฐานความผิดเฉพาะสำหรับกรณีนี้ โดยเน้นที่เจตนาข่มขู่ คุกคาม หรือแก้แค้นของผู้กระทำ และผลกระทบต่อจิตใจและเกียรติยศต่อผู้เสียหายด้วยครับ กรณีที่สองนะครับในกล้องนักแสดงซีรีส์วายถูกแฟนคลับคลั่งไคล้ติดตามคุกคามถึงหน้าคอนโดทุกคืน บุกรุกขอให้กอดในห้องน้ำชาย และส่งข้อความคุกคามทางเพศ ทางโซเชียลมีเดียอย่างต่อเนื่อง จนตัวนักแสดงคนดังกล่าวเองนอนไม่หลับและต้องย้ายที่อยู่ ต้องพบจิตแพทย์ แม้ร่างพรบนี้จะให้อำนาจศาลสั่งห้ามผู้กระทำเข้าใกล้หรือติดต่อได้เป็นเวลาสูงสุด สอง ปี แต่กว่าศาลจะมีคำสั่งดังกล่าวก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนครับ ซึ่งไม่ทันต่อสถานการณ์ที่ภัยคุกคามเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัญหาคือความล่าช้าในการออกคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉินทำให้ผู้เสียหายต้องทนทุกข์ ผมเสนอให้มีการกำหนดมาตรการให้ผู้เสียหายสามารถส่งคำร้องต่อศาลแพ่งได้โดยตรง โดยที่ไม่ต้องแจ้งความก่อน ทำให้สามารถออกคำสั่งคุ้มครองฉุกเฉินหรือว่า Emergency Restraining Order ได้โดยตรง หากมีเหตุอันควรเชื่อหรือมีความกลัวอย่างสมเหตุสมผล โดยไม่จำเป็นต้องรอการแจ้งความต่อตำรวจก่อน เพื่อให้การคุ้มครองเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ กรณีที่สามนะครับ ครูหวานถูกนักเรียนใช้ เอ ไอ สร้างรูปปลอมว่าเธอกำลังอยู่ในโรงแรมม่านรูดกับครูพละที่มีครอบครัวแล้ว โดยรูปดังกล่าวเนี่ยส่งในกลุ่มไลน์ของนักเรียน ทำให้เธอต้องอับอายเสียชื่อเสียงและถูกบีบบังคับให้ออกจากงาน แม้ว่าจริงๆแล้วรูปดังกล่าวจะเป็นรูปภาพปลอม แต่ก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตและอาชีพของเธอโดยทันที ปัญหาก็คือร่างพรบนี้ยังไม่ได้มีบทกำหนดที่ชัดเจน ครอบคลุมถึงกรณีถูกคุกคามทางเพศโดยใช้เทคโนโลยี เอ ไอ สร้างภาพปลอม การพิสูจน์หลักฐานในกรณีนี้นะครับ ตลอดจนกระบวนการทางกฎหมายที่มันต้องใช้เวลานานมากเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายจนยากจะเยียวยา ประเทศไทยจึงจำเป็นจะต้องมีกลไกที่รวดเร็วในการจัดการกับเนื้อหาที่สร้างจาก เอ ไอ ซึ่งอาจจะต้องทำการแก้ไขปรับปรุงพรบคอมควบคู่กันไปด้วยครับ กรณีที่สี่ กรณีสุดท้ายนะครับ คุณซินดี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาว ที่พอโพสต์รูปตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำบนโซเชียลมีเดียเนี่ย ก็มีผู้ชายหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าหอม หรือเว้นวรรคระหว่างตัวอักษร หอหีบ ออ่าง และมอม้า ซึ่งพอเว้นวรรคเนี่ยมันทำให้คำนี้มีความหมายสองแง่สองง่าม เธอพยายามจะฟ้องร้องข้อหาคุกคามทางเพศ แต่ผู้คอมเมนต์อ้างว่าเป็นการชมเชยธรรมดาว่าตัวเธอดูหอม ปัญหาก็คือภาษาไทยเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เป็นภาษาที่มีความสร้างสรรค์ แล้วก็มีการตีความได้อย่างหลากหลาย มีการบัญญัติศัพท์ใหม่ใช้งานแทบทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียล การใช้ถ้อยคำที่กว้างแล้วก็คลุมเครือในนิยามคุกคามทางเพศ ทำให้การพิสูจน์เจตนาและการตีความทางกฎหมายเป็นเรื่องยาก อาจนำไปสู่การละเมิดสิทธิภาพในการแสดงออก หรือทำให้ผู้บังคับใช้กฎหมายตีความไม่แน่นอน ไม่เป็นมาตรฐานเดียวกันจึงจำเป็นต้องมีนิยามของการคุกคามทางเพศที่แม่นยำและชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อป้องกันความสับสนและเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายครับ เพื่ออุดช่องว่างและทำให้ร่างกฎหมายนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ผมขอเสนอแนะดังนี้ครับ ข้อแรกก็คือความชัดเจนของคำนิยามนะครับ ควรมีการเพิ่มบทบัญญัติความหมายของการกระทำอนาจารในกระมวลกฎหมายอาญาอย่างชัดเจน เพื่อให้สามารถแยกแยะพฤติการระหว่างการกระทำชำเรา กระทำอนาจารและคุกคามทางเพศได้อย่างชัดเจนและครอบคลุมครับ นอกจากนี้ยังควรปรับปรุงนิยามการคุกคามทางเพศให้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ควรเน้นที่เจตนาพิเศษที่เชื่อมโยงกับความเสียหายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเสรีภาพในการแสดงออกโดยไม่จำเป็น และกำหนดโทษให้เหมาะสมกับความร้ายแรงของอันตรายที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณี revenge porn และการโพสต์ภาพหรือว่าคลิปวิดีโอทางเพศ โดยไม่ได้รับความยินยอม ควรจะมีโทษที่เฉพาะเจาะจงและสูงยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ยังควรเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพนักงานสอบสวนสามารถมีมาตรการคุ้มครองชั่วคราวในชั้นสอบสวนได้ทันที เช่นการออกคำสั่งให้ลบคลิปหรือจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยว่าโพสต์ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องรอคดีเข้าสู่ศาลเพื่อป้องกันความเสียหายที่รวดเร็วเกินกว่าจดหมายจะตามทัน และสุดท้ายก็ควรจะส่งเสริมกลไกการเยียวยาผู้เสียหายทางด้านจิตใจและร่างกาย รวมถึงการทำให้กระบวนการการเรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งรวดเร็วยิ่งขึ้น เพิ่มบทบาทและความรับผิดชอบของผู้ให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์ ให้มีกลไกการลบเนื้อหาที่เป็นการคุกคามทางเพศได้อย่างรวดเร็ว และกำหนดโทษหากไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลด้วยครับ นอกจากนี้นะครับก็ควรจะจัดการอบรมบุคลากรในกระบวนการยุติธรรมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานสอบสวนหญิงอัยการและผู้พิพากษาให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเพศออนไลน์และวิธีการรับเรื่องร้องเรียนที่ไม่ซ้ำเติมเหยื่อครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการรณรงค์สร้างความตระหนักรู้ในสังคมหรือว่าทำ sexual harassment education โดยมุ่งเน้นไปที่การให้ความรู้กับประชาชนทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุซึ่งมักจะแยกแยะไม่ได้ว่าการกระทำหรือคำพูดใดที่เข้าข่ายคุกคามทางเพศเพื่อให้ทุกคนสามารถแยกแยะพฤติกรรมหรือคำพูดที่เข้าข่ายได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเป็นมาตรฐานเดียวกันโดยใช้สื่อและแคมเปญสร้างสรรค์เพื่อให้เข้าถึงทุกกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะตามที่โรงเรียนเท่านั้นนะครับแต่ที่บริษัทห้างร้านทุกแห่งก็ควรจะต้องมีการอบรมเพื่อให้ความรู้เรื่องการคุกคามทางเพศเพื่อสร้างความตระหนักรู้และสร้างมาตรฐานเดียวกันครับ ท่านประธานครับร่างพรบฉบับนี้ถือเป็นชัยชนะของชาติและก็เป็นก้าวสำคัญในการที่จะยกระดับสังคมไทยให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นอย่างแท้จริงนะครับผมขอเน้นย้ำว่าการคุกคามทางเพศไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยหรือว่าเรื่องส่วนตัวอีกต่อไปแต่ว่ามันเป็นความผิดอาญาที่มีบทลงโทษชัดเจนการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตามที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญอับอายหวาดกลัวหรือไม่ปลอดภัยทางเพศถือเป็นการคุกคามที่สามารถนำไปสู่คดีได้และมันสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าเพศใดจะเป็นผู้กระทำหรือว่าเพศใดจะเป็นผู้ถูกกระทำก็ตาม ตอนนี้ผู้เสียหายมีช่องทางและกลไกในขอในการขอความช่วยเหลือและดำเนินคดีที่ชัดเจนแล้วนะครับพอเรามีกฎหมายแล้วผมก็อยากจะให้ประชาชนตระหนักรู้ในเรื่องของการคุกคามทางเพศมากขึ้นและก็อย่าลังเลที่จะแจ้งเหตุหรือขอความช่วยเหลือหากตกเป็นเหยื่อการคุกคามทางเพศเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของผู้ถูกกระทำเลยครับขอบพระคุณครับ